อ้าวไม่รู้เหรอ
ทำไม
เราเคยเป็นกิ๊กกัน
เฮ้ยจริงอ่ะ
สมัยก่อนนี่เขาเรียนเซนต์จอห์น
มึงอะเซ็นไว้ก่อนเถอะ
ใช่ปะพอตัวเองเรียนเสร็จตัวเองก็พาเขาไปดินเนอร์
สภาพยังกับดินเหนียวก็หรูแล้ว
พอดินเนอร์เสร็จจำได้ปะตัวเองก็พาเขาไปส่งที่ห้อง
อ่ะฮะ
แล้วตัวเองก็ค่อยๆกอย่าบอบบางของเขา
ใครแล้วบาง
เขาเนี่ย
มึงกับบางกว่าเสานิดเดียว
เกลียดไอ้เหี้ยเลย แล้วตัวเองก็เอาเขาไว้ที่เตียง
นั่น
แล้วบรรจงจูบหน้าผากเขา
ว้าว
แต่เองยังพูดเลย
ว่าไง
หลับซะนางฟ้าตัวน้อยๆของพี่
พ่อคะ วันนี้เอาแม่
โอ๊ย กูบ้าเหรอเอาอะไร
เอาอกเอาใจ
อ๋อ คิดมากเลยนี่คุณนี่ใครเนี่ย
อ๋อนี่อ่าผลิตภัณฑ์
อ๋อผลิตภัณฑ์ของคุณเหรอ
จ๋าจ้า
พูดถึงนี่นะภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาสุดยอดมากเลย
จริงหรือเปล่า
ภาษาอังกฤษเป็นไง
เป๊ะ
ภาษาญี่ปุ่น
เป๊ะ
ภาษาจีน
เป๊ะ
อย่างภาษาไทยนับหนึ่งภาษาอังกฤษนับ
เป๊ะ
อ้าวเฮ้ย
อะไร
ไอ้นั่นเล่นอะไรไอ้นี่เล่นอะไร
อันนี้ก็ลูกชายลูกชายของเห็ดเพาะ
ลูกชาย
อันนี้บอกตรงๆว่าเขาเรียนคู่กันมาเลย
เรียนคู่กัน
ใช่ครับผมอย่างอย่างภาษาไทยนับหนึ่งภาษาอังกฤษนับ
one
หนึ่ง
one
สอง
two
สาม
three
แปด
ห้าสี่ฝรั่งงง
อยากข้ามฝรั่งงงอย่างหนึ่ง
one
สอง
two
สาม
three
สี่
four
ห้า
five
หก
six
เจ็ด
seven
แปดเก้า
nine
สิบ
ten
สิบเอ็ด
one one
เอ้าสิบเอ็ดจะวันวันได้ไง
หนึ่งก็วันอีกหนึ่งก็วันรวมกันเป็น
สองวัน
วันวัน
สิบเอ็ด
วันวัน
สิบสอง
วันแม่แห่งชาติ
สิบสาม
วันสงกรานต์
สิบสี่
วันวาเลนไทน์
สิบห้า
วันกระเทย
สิบห้าจะวันกระเทยได้ไง
ก็สิบห้าไงอะฮะ
ถือว่าพื้นพื้นมาก
พื้นพื้นเหรอ
ลูกชายผมนี่ว่าครับตลกก็มีความไว
อ๋อเหรอ
อยากถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ไม่ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ยัง
หัวไหล่ตก
นี่คือพื้นพื้น
เฮ้ยลูกคุณเก่งอ่ะ
หัวไหล่ตก หัวไหล่ตูด
โอ้โหลูกคุณนี่ความสัมผัสที่ไวมาก
ลูกตลกตกไม่ไกลต้น
ครับผม
เอออะไรนะ
อะไรเนี่ย
ลูกคุณความสัมผัสไวมากเลยครับ
อยากถามปุ๊บได้เลย
อ่า
หัวไหล่ตูดหัวไหล่หัว หัวไหล่ตูด หัวหัวหัวจะแตกแล้ว
อันนี้บอกตรงๆเลยว่า
เดี๋ยวได้แล้วได้แล้วได้แล้วอ่ะมีลูกไหม
อันนั้นลูกตลกเหรอ
ลูกตลก
นั่นน่ะ
อันนี้ลูกลิเก
ลูกลิเก
ครับผม
นี่ ลูกกะหรี่ ความไวต้องเขาเลย
ขนาดไหน
เอ๊ะถามปุ๊บ ไม่ถามปุ๊บ
ตอบทำที่อะไร
เอออย่างนี้
ผัว
นะ
ผัว
เอ๊ะ
หัวหัวหัว รู้ได้ไงแม่มีมี
ไม่ยอมตีเขาจังเลยอ่ะ
มีแม่เจ็ดคนรู้ได้ไงวะ
หัวค่ำเล่นอะไรกันอย่างเงี้ย
ไปตีเขาก็รุนแรงเขาก็เจ็บไปสิ
แล้วยังไงครับ
ครับผม
พูดถึงนะลูกชายคุณสองคนนี่มีความสามารถนะ
โอ้ยทุกอย่างเพชรแพ้เพิงได้หมดเลย
จริงหรือเปล่า
ยาพิษเคยฟังไหมครับ
ยาพิษ
เออ
ยาพิษปนน้ำพึ่งเพียงหยด ช่างรุนแรงเหมือนกดใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
มึงมึงมึงอยู่กับพี่พรชัยมากป่ะมึงรู้ว่าชอบร้องคาราโอเกะ
ตะกี้มึงว่าอะไร
มาซะเงียบเลย
<laughs> ยาพิษครับวันนี้แสดง ว้าว
ร้องยาพิษได้
ขอเสียงหน่อยไอ้อ้วน เราไม่ง่ายแต่ทำไมจุดหนึ่งครั้งทำไม่ง่าย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวทำไม
มึงท่องจุกคูณยังไงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไมค์ตัวเนี้ยมันสูง
อ๋อ
แล้วถ้าร้องลอยหน้าลอยตาแบบหน้าตก
ลดลงมาหน่อยลดลงมาหน่อยเออลดลง
โอเค ลดลงมาหน่อยโอเคไหมคะ
ลดลงเอ้ย
เฮ้ยตูมตามมาหน่อย
ครับผม
เราไม่ง่ายแต่ทำไมจุดหนึ่งครั้งทำไม่ง่ายที่จะใช้ประจำซ้ำบ่อยซ้ำมา
ลอยหน้าลอยตาด้วย
คิดจะพูดแต่ก็พูดอย่างไม่คิดรู้ไหมว่าในชีวิตของใครต้องเกิดปัญหา
ลอยหน้าลอยตา
แต่ก็บอกเลย ชีวิตวุ่นวายที่ความโลกนี้คุณร้องเสียใจ
อะไรอะไร
มึงร้องธรรมดากูก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนี่มึงยังหลบเสียงเล่นลีเสียงอีก
ก็พี่ตูนเขาต้องร้องหลบเสียง เนี่ยเขาอย่างนี้
มันฟังไม่รู้เรื่องอันนี้ขอลูกทุ่งไง
สดๆเลยไหมสดๆเออ
สดสดนะ
ผมฟังเพลงนี้มาตั้งนานโอ้โหกระเจียวมาก
กระจอก
กระจอก
ดูผมดีกว่าครับ
เฮ้ยคุณก็ร้องได้เหรอ
ร้องได้ครับ
เพลงยาพิษหรือเพลงอะไร
แช่มแช่มลำ
โอ้โห ขอดมหน่อย
ขอดู
โมโหลายมาเลย
มาโหรี
สวัสดีครับชื่นรักทุกคนเลยนะครับ
กูเกลียดมึงอ่ะ
ผมมอบเพลงนี้ให้กับเศรษฐีนะครับ มีเวลาสักสองสามนาทีไหม ถ้าเธอไม่ยุ่งอะไร ขอจะคุยด้วยสองสามคำ
เชิญ
มีตั้งใจมากมาย เป็นล้านคำยอมมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆการุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบ
ได้ได้ได้
แล้วจะปวดใจ ก็ตามใจ
ผู้ใหญ่เรียกประชุมแล้วแล้ว
ถ้าก็มีเวลา ไม่รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดนึง หลับตาลงมาให้ตาไปนะทันทีฉันถึงมาก็เจออยู่คิดถึงเธออยู่เป็นประจำอยู่มาดอกแล้วไปเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อย่าฟังเลยไม่รู้เป็นบ้าเลยให้กูยืนร้องอยู่ได้กูร้องที่ไปแม่ก็จากกูอย่างหมูอย่างหมาเลิกร้องจะดีกว่าไหมมันเพลงส้นตีนอะไรกูร้องออกไปกูอึดอัดใจโอ้ยแค่นี้นะ
เอา เพลงอะไรอ่ะเพลงนี้ชื่อเพลงอะไร
อ๋อกรุณาฟังไม่จบ
ฟังให้จบ
จบอะไรมันเดินไปเฉยเลย
<laughs> ตกลงไม่จบใช่ไหม
ตกลงก็ร้องไม่จบ
<laughs>